สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็กลับมาพบกันอีกนะครับคลิปหนึ่ง จะเป็นสูตร เลขเด่นนะครับ2ตัวนะครับหรือว่าเลขวิ่งวิ่ง2ตัว 2ตัวมาบนนะครับ ทั้งหมดเข้ามาแล้ว7งวดนะครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรสั้นๆง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันก็ เดินมาต่อเนื่อง ก็เลยมาฝากกันนะครับ สูตรก็ไม่มีอะไรครับมี สั้นๆดังนี้นะครับ เราใช้หลักหน่วยรางวัลที่1มาบวกหลักหน่วยล่างนะครับ อย่างงวดนี้นะครับอันนี้ท่านย้อนกลับไปได้อีกนะครับอันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสัก4งวดนะครับ ทั้งหมดเข้ามาแล้ว7งวด8งวดจะอาจจะมีผิดอย่างงวดหนึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิด4บวก2เป็น6ได้เลข6 6นับเพิ่มไปเป็น7ได้6กับ7นะครับ ผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ30ธันวาออก7 3 5 8 6 7ปรากฏว่ามา2ตัวนะครับ งวดถัดมาครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยรางวัลที่1หลักบวกหลักหน่วยล่าง7บวก2เป็น9 9นับเพิ่มไปเป็น10ผลรางวัลของงวดถัดมา17มกรานะครับออก197079ปรากฏว่ามา2ตัวอีกนะครับ งวดต่อมาครับ หลักหน่วยรางวัลที่1บวกหลักหน่วยล่างนะครับ9บวก5เป็น14ได้เลข4 4นับเพิ่มเป็น5 4กับ5จะมีมาหรือไม่2ตัว3ตัวบนนะครับ1กุมภาออก9 6 7 1 3 4ข้างล่างออก0 4ปรากฏว่าเลข4ครับมา งวดต่อมาครับ ใช้หลักหน่วย บนบวกหลักหน่วยล่างนะครับ4บวก4เป็น8 8นับเพิ่มเป็น9ได้8กับ9จะมีมาหรือไม่นะครับ3ตัวบน16กุมภาที่ผ่านมานะครับออก074824ปรากฏว่าเลข8ครับมาหลักร้อย งวดต่อมาครับ หลักหน่วยรางวัลที่1บวกหลักหน่วยล่าง4บวก6เป็น10ได้เลข0 0นับเพิ่มไปเป็น1ได้0กับ1นะครับจะมีมาหรือไม่สำหรับสูตรนี้นะครับ ทั้งหมดเข้ามาแล้ว7งวดนะครับเป็นสูตรง่ายๆ แต่งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็ต้อง ใช้วิจารณญาณของท่านเองนะครับในการตัดสินใจนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเล็กๆน้อยๆก็นำมาฝากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเรายังจะมีสูตรมา ให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ